สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธ DIY ครับ วันนี้มาดูการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธตัวใหม่ที่ผมออกแบบขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ เป็น body ตู้ลำโพง ทั้งชิ้นบนชิ้นข้างแล้วก็ชิ้นล่างนะฮะ ก็จะใช้เครื่อง CNC ตัดแล้วก็สล็อตตรงมุมให้เป็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการดัดโดยใช้น้ำนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำนะครับ ผสมกาวลาเท็กซ์เพื่อที่จะทาให้มันเกิดการยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็จะทำการดัดงอไม้นะครับ ผมจะทากาวเพื่อให้มันทาน้ำเพื่อให้มันเปียกชื้น พอมันชื้นแล้วก็จะทำการดัดได้ง่าย โดยที่ไม้มันไม่แตกหักไม่ฉีกนะครับ ติดกับโครง body ตู้นะครับ ค่อยๆเอาไดร้อนเป่า แล้วก็ทำการดัดไม้ เห็นไหมครับ ก็จะใช้วิธีการ ค่อยๆดัดไปแบบนี้ครับ ดัดโค้ง ก็จะได้มุมตู้ลำโพงที่มีความโค้งสวยงามนะครับ ปกติแล้ว ตู้ลำโพงบลูทูธทั่วๆไปเนี่ยก็จะใช้ไม้ 4 ชิ้นมาประกบกัน แล้วก็ใช้ตะปู ยิงยึดติดนะครับ หรือติดกาว ตัวนี้ผมจะใช้เป็นไม้แผ่นเดียว แล้วก็ใช้ทำการดัดแบบนี้ ก็จะได้รูปทรงที่โค้งนะครับ โค้งได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่เราต้องการ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงหน้าตู้ก็จะทำการติดไม้หน้าตู้อีกชิ้นหนึ่งเพื่อที่ทำการเก็บรอย จะได้ดูโค้งมากยิ่งขึ้น ยิงแม็กลมนะครับ เพื่อความแน่นหนาแข็งแรง แข็งแรงแน่นอนนะครับ ยึดกาวด้วย แล้วก็ยิงแม็กลมด้วย แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะใช้กาวผสมขี้เลื่อย ยาอุดอีกทีหนึ่ง หน้าตู้ลำโพงก็จะเปิดได้นะครับ หลังก็จะเปิดได้ คือสามารถเปลี่ยนรูปแบบของตู้ได้นะครับ ตู้รุ่นนี้ที่ออกแบบไว้นะ ก็คือเพลทจะใส่จากด้านบนลงไป จะมีแผ่นรองเพลทอยู่ด้านล่าง แล้วทีนี้ เราก็ไปตัดแผ่นเพลทแล้วก็เอามายึดติดกับเพลทตรงนี้ได้เลยนะครับ ประกอบง่าย จะใช้เป็นดอก 4 นิ้วนะครับ 1 ดอก 2 นิ้ว 1 ดอก 1.5 นิ้วอีก 1 ดอก 1 คู่นะครับ เพื่อที่จะเป็นระบบ 2.1 พอร์ตหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พื้นที่กว้างๆ วางแบตวางแอมได้ อันนี้จะเป็นระบบ 2.1 sub 4 นิ้ว กลาง 2 นิ้ว แหลม 1.5 นะครับ หรือจะเปลี่ยนระบบมาใช้เป็น 2.0 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก 3 นิ้วคู่นะครับ เสียงแหลม 2 นิ้วแบบนี้ก็ได้ ใช้แอมระบบ 2.0 แล้วก็ด้านหลังจะเป็น passive ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้พอร์ตลมก็จะเป็นตู้ passive แบบนี้ก็ได้ สามารถรองรับนะฮะได้หลายรูปแบบสำหรับงาน DIY นะฮะ